อ้าวสวัสดีครับทุกคนครับลุงพลเดินทางมาถึงทุ่งนาแล้วนะ
ลุงนุกป่ะ
ครับลุงพลมาถึงแล้วครับทุกคน รถมาจอดอยู่ตรงนี้ ลุงจิมมี่ดีใจนะฮะลุงพลมาถึงแล้ว นะ ตอนนี้
เรียนเชิญครับ ท่านรอง สงสัยท่านรองจะโดนแล้ว มีอะไรเซอร์ไพรส์ไหม ไม่มีเหรออุ้ย
ไม่หยังไม่หยังตกใจ
ซาว
โอ้ยใส่ 20
ลำโพง ยังอยู่อ่ะ มีอะไรไหม
ไม่มีอะไรไปดูในคลิปไปดูในคลิป
มีอะไรเซอร์ไพรส์ไหม ไปดูในคลิปอีกแล้ว
ครับผมฝากพี่น้องไปเยี่ยมไปยามในคลิปของลุงพันธ์ชมนอกเด้อด้วยนะครับ
แล้วตกลงตอนนี้มีอะไรมีเรียกอะไรไหมตอนนี้เจ้าน่ะ
ฮะ
เอาไปยางออกไป
เอาไปยาง
เออ ถ้าไม่มีเซอร์ไพรส์มีไหม
ไม่มีอะไรผมนะ
ไป เดี๋ยวเปลี่ยนแผน
โอเค
เพราะว่าต้องให้ท่านรองผม
ดีแล้ว ให้ท่านลองจะ
อุ้ยอุ้ย
ของฝากของต้อนของฝากของต้อน
อุ้ยของต้อน
ของฝากของต้อน
ของต้อนคืออะไร
คนละคำสองคำ
คนละคำสองคำ มานามานามา
โอ้ยคืออะไรเนาะอีพ่อเอ้ยโอ
โอ้โห
โอ้คือตอนให้ญ่แท้
ยเนาะ
โอ้ยมาแม่
โอ้ยเนาะ
มาแม่มาแม่
มันของฝากของตอนของลุงพันธุ์ครับ
ลุงพันธุ์ที่ซื้อมาฝากครับ
ครับครับครับ
เอาชุดเครื่องเสียงลงมาแล้วครับตอนนี้ฮะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
รถไอติมหรือเปล่าน่ะ
อย่าให้เข้ามานะถ้าเข้ามาหมดนะ
รถอะไรอ่ะ
รถไอติม
ใช่บอก รถไอติมมา
โอ้ยหมด
มาจริงๆด้วยฮะ
เลยอันนี้นะ
มาจริงๆด้วยฮะไม่น่าเชื่อ
รถไอติมมา
เมา
รถไอติมมา
ไม่ใช่ลุงพันธุ์ไม่ใช่ลุงพลครับเป็นลุงพันธุ์นะฮะมาถึงฮะ
เอาเมาก่อนเมาก่อน
แต่นั่งรถลุงพลมา
เมาไอติมก่อน
มา ไม่อยากจะเชื่อเลย เขาเรียกว่ารถอะไร โอ้รถนม
นมก็กินได้
มา นมบ่ครับ นมเย็นบ่ครับ จอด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  จอดไกลแท้ คุณ หมุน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  ปวด เอาเลยเอาเลย
อืม
คนละหนึ่งขวด คนละหนึ่งขวดครับคนละหนึ่งขวด
คนละหนึ่งขวดบอลลุงจิม
ก็จะจบด้วยคลิปไอติมลุงจิมเอาไม่ใช่
อ๋อ
เลี้ยงนมคนละหนึ่งขวด ให้เวลา2 นาที
ผมเอารถกาแฟครับเอารถกาแฟหยิบมาเลย
หนูสองนะหนูกับพี่ก้าวนะ
รถกาแฟมานี่ฮะ
อันนี้ไปเร็วๆ2 นาที
ตอนนี้หมดไปแล้ว
ไปเลยค่ะ2 นาที
กินนมขวดก่อน ลุงจิมเลี้ยงนะครับตอนนี้ครับขอบคุณลุงจิมมากเลย
หยังน่ะไม่หยังน่ะ
คือว่า2 นาที ไอ้เวลา2 นาทีก็หยิบเอารุนแล้วเนาะ
เอาโยเกิร์ตรสธรรมชาติดีไหม
ต้องเคลียร์แล้ว
โอ้สุดยอด
เคลียร์แล้วคืนนี้ต้องอาบน้ำไหม อาบน้ำคนละที่แล้ว
เพราะว่ารู้ไหมครับวันนี้ที่ลุงจิมเลี้ยงเนี่ยฉลองรถใหม่ป้ายแดงฮะกำลังจะไปรับ
รับรถใหม่ป้ายแดง
ใช่ไหมใช่ไหม
ไหนไม่เจอันไหน
เขา มันก็เอา
คนไหนลุงพลนี่ไงครับนี่ไงครับนี่ ครับนี่แหละ
เอาหนูทำไมไม่ได้ขวดใหญ่อ่ะพี่
เปลี่ยนได้ไหมเอาขวดใหญ่เปลี่ยนเอาขวด ไม่คาดาบุญ โอ้โหเขาพาขวดใหญ่ก็ได้ด้วย เอาไม่เกรงใจคนเจ้าภาพไหมเนี่ย ดูเถียงของผมขวดเล็ก
อันนี้ที่ถูกลอตเตอรี่นะครับ
อ๋อที่ถูกลอตเตอรี่
ถูกลอตเตอรี่12
อ๋อลุงจิมถูกลอตเตอรี่เลี้ยงเหล่ายูทูบเบอร์นะ
เลี้ยงเลย ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอให้ถูกอีกนะงวดหน้า
ครับ ขอบคุณหน่อยครับ
ขอบคุณลุงจิมครับ
กินได้เหรอ
อันนี้เจค่ะ
ครับ
นี่เจนี่เจ
มันได้ขวดเดียวแม่หนูอยากได้ขวดใหญ่2 ขวด
ได้ครับได้ครับ
เบิ้ลได้ไหมครับลุงจิมเบิ้ลได้ไหม มันขวดเล็กอ่ะ
แม่พี่น้อง
ได้ครับ
พี่น้อง
ดีไลท์นะคะลุงจิมเลี้ยงนะคะลุงจิมเลี้ยง
นม
เลี้ยงนมนะคะ
เลี้ยงนมช่างพงโอ้
นมของชอบเลย
นมของชอบเลยช่างพง
อากาศร้อนๆดื่มนมเย็นๆขอบคุณลุงกิมนะครับ ที่เลี้ยงนมพวกเรานะครับ
อ้าวไทยมันนอกไม่น่าเชื่อไม่กินนม
ให้แม่ค้าเขาคิดตังค์ก่อนมากองไว้
ไทยมันนอกกินนมเบื่อแล้ว
เลี้ยงนม
ขวดเล็กก็2 ขวดขวดใหญ่1 ขวด
รักมากเลยค่ะวันนี้ลุงจิมเลี้ยง
พอนี่ครับ
เพิ่นอยากเจอลุงพลนะว่าไงเสื้อเขียวนะครับ
แม่พี่เขาจะคิดเงินไหน
เสื้อเขียวครับ
พี่มานา เอาไปวาง
อันนั้นลุงพันธุ์ นี่ไงลุงพลครับเพิ่นอยากเจอลุงพลเพิ่นอยากเจอ บอแมนอีกแล้ว อันนี้นะครับนี่
เคยเห็นอยู่ในโทรทัศน์
คือว่าครับคือลุงพลมาเนี่ย
เดี๋ยวคอยเบิ้งเนี่ยค่ะ
คือ
นี่ด้วยครับ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงลุงพลนี่ไงลุงพลลุงพลคนถาม
ลุงพงคนถามหา
นี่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 ลุงพล
มดเอามาไว้นี่ก่อนเป็นไรกัน
อ้าวไม่ใช่อีก
ไม่ใช่ลุงพลนะครับเป็นลุงพงนะฮะ
ตกลงได้คิดเงินคิดทองถูกหรือเปล่าล่ะ
ตรงนั้นเดี๋ยวลูกจะคิด
อ๋อวางไว้ก่อนนะครับจะพาไปกินนะ
กินเลยเอาขวดนั้นมาวาง
ไปวางไว้ก่อน
หมดแล้วครับ
ขวดใหญ่ไม่มีเนาะ
ขวดใหญ่ไม่มีหมด
นี่เป็นกระป๋องคืออะไร
ปากแปร
หมดแล้วค่ะ
มาดูดูเด้อ
อันบ่ค่ะอันนี้ก็บ่รู้นะคะบ่กล้าเขามาแม่ว่าเขาเฮ็ดหยัง
มาโหลดเอิ้นกันมาโหลด
เขามาเลยได้อยู่จ้ะ
เออ เขามาโหลด
ที่พากันเฮ็ดหยัง
เพิ่นบ่ เฮ็ดเถียงหน้าตัวเห็นหม่องพักอาศัย
เอาไปให้ครบก่อน
เหลืออีก10วินะครับ 9 8 7 6 5 4 3 2 1
คนละสองแถวมาหลายๆว่าออก
สองขวดเล็กครับหนึ่งขวดใหญ่
แค่นี้นะคะ
ครับผม
เครื่องคิดเลขขึ้นมาเลยค่ะ
นี่แหละครับนี่คนนึงนี่แม่ค้านี่
เดี๋ยวรออีกคนนึง มาคิดบัญชี
คิดบัญชีกับปากแปรนะครับ
นะคะ
โอ้โห แม่ค้ายิ้มอย่างยินดีนะฮะบอกแม่ค้ามาดูดู
ดูนี่ดูนี่เนี่ยว่าดูนี่โน่
เป็นห้าถูกเป็นเจ็ดเป็นแปด
อันนี้ ผมเคยพูดไปแล้วว่า จะเลี้ยง
อ่ะสรุปที่มาไม่ใช่ลุงพลนะครับเป็น ลุงพันธุ์นะฮะทุกคน แล้วก็ระหว่างนี้ก็ ลุงจิมจะไปรับรถนะฮะ
180
สรุปมือสอง
เอามาพอดีเป็น50 180 50
เฮ้ยเอาเร็วๆเขาจะเปิดเพลงแก่เราแล้ว
180 190 200 230 200 เป็น270ค่ะ
270
270เอาให้ครบ300ไปเลย
ใช่ค่ะ
จ้ะเดี๋ยวพี่ขาด
นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดครับทุกคนครับ ลุงจิมถูกรางวัลเนาะ วันนี้เลยถือโอกาสเลี้ยง นม นะพวกเราเหล่ายูทูบเบอร์นะที่ทุ่งนาลุงพลครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ
อันนี้เป็น